ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการและก็มี งานที่เป็นฝ่ายต่างๆที่เป็นของโรงเรียนหลากหลายนะครับ ก็คือฝ่ายวิชาการระดับมัธยมนะครับและก็ เป็นหัวหน้าฝ่ายหลายๆฝ่ายอย่างเช่นฝ่ายประกันคุณภาพภายในนะครับ ผมจะนำออกมา จัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนสำคัญข้างนอกเลยผมไม่อยู่ในห้องถ้าอยู่ในห้องแล้วเด็กจะยิ่งไปกันใหญ่ไม่เรียนเลย
พ่อผมนี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็เรียนแกมา ตั้งแต่ม.1 ผมเรียนคณิตศาสตร์ในตอนหน้าที่ผมอยู่ประถมแต่ ครูบางคนเนี่ยพอผมมีความชอบคณิตศาสตร์เราเรียนพอไปได้แล้วพอมาเรียนกับแกเนี่ยแกทำให้ เหมือนเรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นแต่ว่าเขาด้วยความขยันแล้วก็ อาจารย์แกก็บอกว่าลองดูลองดูลองทำดูทำให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าหาญมากขึ้น
คำถามด้วยกันเนี่ยว่าเราจะให้เด็กคิดอะไร เราไม่ใช่ผมคิดคนเดียว ครูคนนี้บอกว่าแบบนี้ ยังเด็กคิดไม่เป็นเด็กนี่ยากเกินไป ก็มีการถกเถียงกันจนตกผลึกว่าเหมาะสมแล้วคำถามนี้ใช่ครับ มีเกี่ยวกับไปร่วมชั้นเรียน ระดับนานาชาติที่ขอนแก่น ที่ขอนแก่น ระดับม.ปลายเนี่ยก็มีครูพิเศษที่เขาตั้งไว้แล้วครับตั้งมาแล้วเขามีเป้าหมายว่าเขาจะ สร้างนักเรียนให้เป็นแพทย์เป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมเนี่ยจะเล่นประมาณว่าจะทำให้นักเรียนคิดเป็นก่อน
วันนี้กับผมและเพื่อนๆจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องบ้านคอนกรีตลอยน้ำครับ
การตรบียะห์หัวใจของเรา
ซึ่งมีครูที่ปรึกษาคืออาจารย์สักกลิน สำมะงูครับ เนื่องด้วยในปัจจุบันนี้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย เช่นภัยน้ำท่วม ซึ่ง ทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหาย และทรัพย์สินได้สูญหายไปกับน้ำครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียแก่ทรัพย์สินครับ 2. เพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างๆ 3. เพื่อนำความรู้ที่เราได้เรียนมาทฤษฎีนะครับ แรงลอยตัวมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงครับ
เป็นคณะกรรมการการ ประเมินครูโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามเพื่อรับรางวัลพระราชทานทุกท่านค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอกระถางแฟนซีค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือ เราสามารถที่จะนำผ้าขนหนูที่เหลือใช้เนี่ย มาทำเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ได้ค่ะ เรามีกระถางที่เอาไว้ใช้เองและที่สำคัญก็คือมันสามารถที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ทำหารายได้เป็นทำเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
ก็จะเป็นระยะให้นักเรียนเข้าใจคำว่าความสัมพันธ์ ใช่ครับ
จากการตรบียะห์หัวใจของเรา สู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้อง หัวใจของเราจะไม่มีวันไหว เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้อง และศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
นะคะสำหรับการนำเสนอผลงานในวันนี้ ดิฉันได้เรียนเชิญผู้ มีส่วนในการนำเสนอผลงานนะคะท่านที่หนึ่งก็คือท่านอับดุลมาลิกดาเลมีนผู้บริหารโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์ ท่านที่สองคุณครูธนรัตน์หมัดหวังนะคะซึ่งเป็นครูผู้สอนในรายวิชาอิสลามศึกษา ท่านที่สามอาจารย์อาอิซะพินังรอบ ซึ่งเป็นครู ในรายวิชาภาษาอาหรับ แล้วก็นักเรียนนะคะสองท่านก็คือเด็กหญิงอาติรอแล้วก็เด็กหญิงซอฟีรอค่ะภูมิลำเนาเดิมก็เป็นคนจังหวัดสตูลนะคะ การศึกษาก็จบระดับประถมที่โรงเรียนบ้านสาครเหนือ ระดับมัธยมที่โรงเรียนแสงประทีปวิทยา และระดับ มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีสาขาภาษาอาหรับค่ะ ในด้านครอบครัวนะคะดิฉันก็อาศัยอยู่กับบิดามารดา แล้วก็บุตรชายหนึ่งคน ส่วนในด้านการปฏิบัติหน้าที่การสอนปัจจุบันดิฉันทำหน้าที่การสอนในรายวิชาอัลฮะดิษอัลฟิกแล้วก็วิชาอะกีดะห์แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น หัวหน้ากลุ่มสาระอิสลามศึกษา และหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาอาหรับและภาษามลายู และงานฝ่ายต่างๆที่ได้รับผิดชอบ เช่น งานวัดผลประเมินผล งานแนะแนว งานยกระดับผลสัมฤทธิ์รายสาระ แล้วก็งานยกระดับผลสัมฤทธิ์ คุณภาพการศึกษาระดับชาติ iNet นะคะ แล้วก็ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับงานในด้านกลุ่มสาระเป็นหลักค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ขับร้อง เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับภาษาอาหรับค่ะ เชิญนักเรียนแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านค่ะ เชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ ยืนได้ค่ะ ยามาลิกาซิยาม ไม บิซอฟาอินกุลู ลียลาลาตี ซินกะรัม เอาฮัดอาลิจาฟริน อาอิลุสซิยามอะตอลอิสซู สลีมะตุรุสบิมายะติ จมีอุรอายา บิฟาลิฮิซะอีดุน บิ ตอฟีก ไอมรอดี บาลิกุนบาลิกุนมารอมกะมายะชาอู มิสลมัตตานี อา มีน สำหรับบทเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับภาษาอาหรับเป็นสำนวนที่สองที่ได้นำมาจากบทประพันธ์ของท่านสันติอาลีเสสมี ขอบคุณ
Ha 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 ha.